ชีวิตพอเดินช็อปปั๊บพ่อก็จะนึกถึงลูกนะ
Wat zijn jullie daar
หาของกินเผื่อลูกพรุ่งนี้มีไหมว่างั้น ชวนเมียซื้อของปิ้งย่างหาลูก
Lasagne, hamburger.
อ่ะโฟนุ เอ้ยคนนี้นะ คะ
Moet kijken, hè. Want ik heb me... Kijk eens, ik moet goed, mag jij maar.
แบบง่ายๆเนาะถ้า สะดวกมาม่าไม่
Dat is van de
ทำเขาก็จะได้ทำกินเอง
vee, je hebt van varken. Ah, je hebt van de koe en dat is van de kip.
ได้นะ คะ ว่าไปเนี่ยก็เนาะหัวอกคนเป็นพ่อไม่ได้คิดเพียงแค่ คนอยู่ใกล้นะคะคนอยู่ไกล ลูกสะใภ้จะลูกเขย ลูกสาวหลานสาวนี่แบบขาดไม่ได้เลยเนาะพอได้ของไปนะคะ แม่จะกินอะไรเนี่ยจะเรียกหาลูกนะป้าก็เหมือนกัน <laughs> ก็โอเคพรุ่งนี้ก็รวมตัวเห็นหมูลดราคา หมูก้อนใหญ่ขวานบางๆย่างก็คงจะอร่อยดีพี่น้องคะดูราคาแต่ละอย่างนะคะ อันนี้โปรโมชั่นถือว่า ถูกอยู่นะกิโลละ799นะคะ ไป การใช้เงินที่นี่ถ้ารู้จักใช้รู้จักจ่ายนะคะรู้จักเก็บรู้จักแบ่ง มันก็ดีแก่กระเป๋าเราเนาะจริงๆแล้วถ้าเรารู้จักมันต้องเรียนรู้ไปกับเขาด้วยเอาจริงนิสัยยายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ ไม่ค่อยรู้เรื่องการซื้อของมีแต่สามีนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ มองเขาอย่างเข้าใจ และก็เข้าใจสามีมากขึ้นว่านะถ้าเขาไม่ไหวขึ้นมาเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องช่วยเหลือกันแต่เนี่ยเขายังไหวเพราะเขาทำแบบนี้เนาะ มันก็ดีแก่เรานะคะพี่น้องคะชีวิตอยู่ด้วยกันมันก็ต้องเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันจะเอาแต่ใจเราเพียงฝ่ายเดียวไม่ได้จะบอกเลยว่าตัวยายจ๋านี่แหละเป็นคนที่เอาแต่ใจ นี่เอาโยเกิร์ตไอ้นี้อันธรรมชาติไปกินหน่อยสินะบำรุงตัวเองหน่อยนะคะอันนี้ไม่หวานเนาะ ยายจ๋านี่แหละเป็นคนเอาแต่ใจเรื่องการซื้อของแต่สุดท้ายพออยู่กับเขานานๆเขาเป็นคนรับผิดชอบเราก็ถึงได้รู้ว่าเอ้ยเขาทำถูกแล้วครับผม
Je was toch vis?
อดี อือฮึ
Je was toch vis?
อย่าโอเค
Kom. Ja, maar dat is natuur.
เนี่ย สำหรับลูกบ้านนี้
En daar zijn de vissen.
ไม่จำเป็นต้องเอาเก็บผักมาซัดผักมันจะเป็นของแม่ของป้าซะมากกว่า ชวนลูกมากินนี่เตรียมหมูเตรียมเนื้อเน้นๆเน้นๆเน้นๆนะคะพี่น้องค่ะ ลูกสาวบอกอยากกินซาลัม ดูสิป้าป๊านะคะสำหรับลูกสาวอยากกิน บอกเลยว่าสำหรับลูกสาวอยากกิน ลูกสั่งนี่ไม่บ่นซักคำทีเมียนี้ต้องรอนะ อันนี้วันนี้เขาเป็นวันที่เขาถามให้ลูกไปกินอาหารด้วยพรุ่งนี้
Maar nee, dat is niet blauw.
นะคะ แบบนั้นก็ได้ป้าป๊า อือฮะโอ้ยดูสิมันมีแบบนั่น
€7,49.
โอ้โหแพ็คนี้คือเท่าไหร่7 ยูโรกว่า มันแพงกว่าหมูที่เรากินกันอีกเขาบอกว่าลูกอยากกินก็ซื้อให้เบิ่งเอาเด้อเรื่องลูกนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ พ่อบ้านนี้ ลูกหลานเนาะ อันไหน ที่
Deze is €5.
ปักได้กัน
Denk ik. Ah, ik denk het, hè.
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องค่ะเอออยู่ในช้อปปิ้ง Ja, goed.
Ja, maar
Maar daar is ook salmon.
Toch niet voor mij.
Nee, hier is een grotere
อันนี้โอเคแล้วเนาะของลูกว่างั้นฮะ
Is een grotere stuk salmon.
อย่าหนูไม่กินนะหนูจะเอาอะไรใหญ่ นักหนาแพง
Jij hebt toch een grotere stuk?
แพงเอาแค่นั้นแหละเออให้กับซุดอ่ะ
Nee, Kibogo.
อายุจะเอาถามป้าป๊าดิโอเค
Papa, kibogo.
อันไหนอ่ะ
Pak eentje.
อย่าเนียมากของกินเอาเลยลูกคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องค่ะ ช้อปปิ้งชิวๆพ่อลูกเดี๋ยวไปดูผักกันเนาะเตรียมอาหารไว้ให้ลูกกินพรุ่งนี้ค่ะนะนั่นคือคำถามของเขาความสุขของครอบครัวจ๋าหิวหิวหิวเดี๋ยวไว้จ่ายตังค์หนูก็กินได้แล้วลูก
Wow.
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ Brood wordt toch warm.
Nee.
Allee, pak eens.